ก็ มีประเด็นเนื่องจากว่า
Audio Jungle.
ก็
วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
มีประเด็นเนื่องจากว่า
นายสิทธิชัยจินดาหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานการประชุมติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายงบ
หลายโครงการโดยเฉพาะโครงการใหญ่ๆ top สิบระดับท้ายแล้วกันขอหนีท้าย
ประมาณ ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมกับตัวแทนส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง
ก็คือการหน่วยงานที่เป็นเจ้าของโครงการต้องอุดช่องว่างให้ได้ในรายละเอียดของโครงการเองแล้วก็ต้องเปลี่ยน
ณ ห้องประชุมขุนลุงประภาส ชั้นสี่ ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อจัดสรรงบประมาณตามพระราชบัญญัติงบประมาณ
ตัวโครงการด้วยเลยให้ มีกระบวนการ
รายจ่ายประจำปีงบประมาณ
เพิ่มเติมเข้ามา
อีกทั้งเพื่อดำเนินโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปี
นิ่งไปแล้วก็มีการอุทธรณ์ ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการพิจารณาอุทธรณ์
ของจังหวัด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ตรวจสอบติดตามอีกครั้งหนึ่งว่ายังมี
ทั้งนี้ส่วนราชการและหน่วยงานที่ได้รับจัดสรรงบประมาณได้เสนอขอโอนเปลี่ยนแปลง
โครงครับ เงื่อนไขการ
ซึ่งในภาพรวมเนี่ยเราได้รับทั้งหมด
โครงการ และงบประมาณเพื่อให้การดำเนินโครงการถูกต้องตามระเบียบ
สองร้อยสี่สิบเอ็ดล้านบาทเศษนะครับ ก็ ใช้จ่ายส่วน พีโอไปสามสิบจุดแปดเจ็ดนะครับเป็นร้อยละร้อยละยี่สิบสอง
กฎหมาย ที่พร้อมทั้งพิจารณากลั่นกรองโครงการทุกประเภท ให้ถูกต้องตามระเบียบ
ใช้จ่ายในส่วน
ข้อกฎหมาย
พีโอ ได้เก้าสิบแปด
ตรวจสอบความพร้อมของโครงการในเรื่องต่างๆให้คำปรึกษาติดตามเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณโครงการของจังหวัดให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์
ก็ มีประเด็นเนื่องจากว่าหน่วยงานก็แล้วแต่แต่เปอร์เซ็นต์ ใช้จ่ายเนี่ยต้องคงเป็นรายละเอียดที่เราจะ
และสอดคล้องกับเป้าหมายการเบิกจ่ายงบประมาณ
พิจารณาใน วาระ ครับวันนี้ในภาคเช้าจังหวัดได้มีการประชุม เพื่อติดตามเรื่องรัดการเบิกจ่ายภายใต้งบยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดนะครับซึ่งปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้รับงบประมาณงบยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด สองร้อยสี่สิบ กว่าล้านบาทแต่ปีนี้มันมีประเด็นการขับเคลื่อนโครงการที่ทำให้เป็นปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน ในหลายๆกรณีครับเช่นกรณีการขออนุมัติอนุญาตใช้พื้นที่นะครับทำให้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงโครงการหลายโครงการ นะครับใช้โครงการที่มีสำรองอยู่มาดำเนินการแทนรวมถึงต้องใช้โครงการที่มีอยู่นอกแผนแต่มีความจำเป็นเร่งด่วนมาดำเนินการแทนโครงการที่ไม่สามารถดำเนินการได้ทันภายในปีงบประมาณทำให้เป็น ปัญหาอุปสรรคในการขับเคลื่อนก็มีความกังวลใจว่าห่วงระยะเวลาที่เหลืออยู่โครงการที่มีการเปลี่ยนแปลงนั้นเนื่องจากกระบวนการขั้นตอนก็จะเพิ่มขึ้นนะครับบางโครงการก็อาจจะอนุมัติได้ภายในจังหวัดแต่บางโครงการก็ต้องขออนุมัติไปยังส่วนกลางซึ่งก็ตรงต้องใช้ระยะเวลาทำให้เหลือเวลาในการทำงานค่อนข้างน้อยกว่ากว่าโครงการโดยปกติทั่วไปก็ได้มีการประชุมเร่งรัดหน่วยงานเจ้าของโครงการเพราะว่าเดือนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็จะเป็นการเน้นย้ำความพร้อมว่าสามารถดำเนินการได้ทันภายใต้เงื่อนไข ที่กำหนดนะครับเพื่อไม่ให้เงินงบประมาณเหล่านี้ตกไปก็ได้รับการยืนยันจากส่วนราชการหน่วยงานที่เป็นเจ้าของโครงการทุกแห่งทุกโครงการว่าสามารถดำเนินการภายใต้กรอบเงื่อนไขที่ส่วนกลางได้กำหนดได้บางโครงการก็สามารถเบิกจ่ายได้แล้วเสร็จภายในปีงบประมาณแต่บางโครงการก็ไม่แล้วเสร็จเพียงแต่ว่าก็สามารถกันเงินเพื่อไปเบิกจ่ายในปีงบประมาณ ถัดไปได้นะครับซึ่งก็ทุกหน่วยก็มีการยืนยันความพร้อมในการดำเนินงานให้เป็นไปตามเป้าหมายครับ